ชาวเน็ตแห่จับตาค่ะ หลังคุณแม่นางเอกดังออกมาโพสต์แฉลูกตัวเองแบบนี้ ลั่นคนที่ดูถูกเราคือคนที่เราเบ่งออกมาค่ะ
กลายเป็นประเด็นสุดร้อนแรงในโลกโซเชียลค่ะ แล้วก็หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าล่าสุดทางเพจข่าวเม้าท์เจ้าประจำอย่างเจ๊มอยร้อยแปดค่ะ ออกมาเปิดประเด็นที่คุณแม่นางเอกดังออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลแบบรัวๆค่ะ คล้ายมีปัญหากับใครสักคน แต่พอได้อ่านข้อความที่คุณแม่ดาราสาวท่านนี้โพสต์แล้วก็ถึงกับตกใจแล้วก็แปลกใจค่ะว่าทำไมคุณแม่ถึงได้ออกมาโพสต์แฉลูกตัวเองได้แรงขนาดนี้ ก่อนที่คุณแม่ค่ะจะลบโพสต์ต่างๆทิ้งไป ซึ่งโพสต์ที่ทางเพจเจ๊มอยแคปเอามาลงค่ะ เป็นโพสต์ที่คุณแม่ระบุข้อความว่า statement มาโชว์หน่อยนะที่ให้สัมว่าช่วยปลดหนี้จนเหลือติดบัญชีไม่กี่บาทนี่อะไรตอนไหนขอดูหน่อย ถ้ากตัญญูขนาดนั้นต้องชื่นชม นอกจากนั้นค่ะยังมีโพสต์อื่นๆที่คุณแม่นางเอกดังค่ะได้โพสต์ตัดพ้อเอาไว้อยู่บ่อยครั้ง อาทิบอกว่าดูกล้องแล้วต้องเสียใจได้ยินทุกคำดูถูกที่มาจากคนภายใน เสียใจเกินกว่าจะพูดคำใดๆออกมา ขอบคุณที่ทำให้ได้เห็นเป็นบุญตาก่อนจะลาจากกัน และอีกหนึ่งโพสต์ค่ะที่คุณแม่โพสต์เอาไว้ว่าฉันอโหสิกรรมให้ทุกอย่างทุกการกระทำกรรมใครกรรมมันชดใช้กันให้หมดชาตินี้พอถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราไม่เจอกันมองกันไม่เห็นอีกเลยและอีกหนึ่งโพสต์ค่ะที่คุณแม่โพสต์ตัดพ้อเอาไว้ ซึ่งเป็นโพสต์ที่คุณแม่เนี่ยระบุข้อความตัดพ้อคนในครอบครัวค่ะแล้วก็ร่ายยาวถึงความเจ็บปวดของตัวเองที่ต้องเจอมานั่นเอง ซึ่งข้อความค่ะคุณแม่โพสต์เอาไว้ว่าแม่จับพนักงานทุจริตได้แล้วแม่มีเพื่อนสนิทที่รักกันมากแม่ได้พนักงานใหม่ที่ช่วยงานแม่แล้วแม่อยากไปอยู่ตจวในบั้นปลายบางเรื่องแม่เจอปัญหาบางเรื่องน่ายินดีถ้าคนที่เอาเราไปพูดพูดด้วยความเป็นห่วงเราก็คงดีใจแต่เปล่าเลยที่ติดตามเฟซเราตลอดเอาทุกเรื่องไปเมาส์ดูเป็นเรื่องน่าตลกขบขันในวงสนทนาคำดูถูกเยาะเย้ยที่มาจากคนในบ้านกำลังพูดถึงคนที่อุ้มชูเลี้ยงดูมาแบบนี้เจ็บจนจุกจริงๆดูจากคลิปที่พวกคุณดูถูกหมดทุกเรื่องแม้แต่เรื่องที่ควรยินดีเสียใจจากคำดูถูกคนอื่นไม่เสียใจถ้าคนที่ดูถูกเราคือคนที่เราเบ่งออกมาถ้าไม่เห็นคลิปในกล้องภายในบ้านตัวเองก็ไม่เชื่อเลยว่าคนที่บอกไกลๆว่าเป็นห่วงม้าที่ทำงานหนักแต่ลับหลังกลับพูดจาดูถูกกันได้ขนาดนี้แม้แต่เรื่องงานแต่งก็ยังกลัวว่าจะไปทำให้บรรยากาศในงานเสียขอมอบถ้วยกตัญญูให้ทุกคนถ้าจะมีคนผิดฉันขอยอมรับผิดที่เลี้ยงดูอบรมมาไม่ดีทำให้ลูกเคารพนับถือไม่ได้และหลายครั้งที่พยายามเลี่ยงจะปะทะแล้วต้องแยกตัวออกมาเพราะอดทนกับคำพูดการกระทำที่ไม่เคารพไม่ให้เกียรติไม่ไหวขอโทษที่อ่อนแอเกินไปถ้าทนได้ก็อยู่ต่อไปได้ถ้าไม่มีปัญหาอยู่แบบไร้ค่านะแต่พอเดินออกมาก็บอกว่าเราแต่ใจอยู่หรือไปยังไงก็ผิดอยู่ดีถ้าจะให้อดทนตรอมใจเสียน้ำตามาตลอดชีวิตเลยก็คงไม่ไหวแฮชแท็กขอโทษด้วยที่อดทนไม่ไหวแล้วจริงๆแฮชแท็กสิ่งที่เจ็บปวดไม่ต่างกันก็คือมีผู้ใหญ่ให้ท้ายบอกว่าน่าสงสารทำแบบนี้สักวันจะไม่เหลือใครไม่เป็นไรเลยค่ะถ้าจะไม่มีใครเพราะถ้าอยู่ต่อไปเพื่อให้มีคนรอบกายแต่จ้องจับผิดดูถูกนินทากันแบบนี้อย่ามีมันเลยค่ะหมดพลังงานชีวิตเปล่าๆแฮชแท็กคุณมีเงินมีรายได้ฉันคนเป็นแม่ก็ยินดีกับคุณแต่คุณไม่ควรเอาความสำเร็จของคุณมาดูถูกใครโดยเฉพาะคนที่ผลักดันคุณจนมีวันนี้สิ่งที่คุณควรทำคือขอบคุณคนที่มีพระคุณที่มีส่วนทำให้คุณมีวันนี้ต่างหากในขณะเดียวกันค่ะที่ชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างได้เห็นโพสต์ที่ทางเพจเจ๊มอยเอามาลงไว้ค่ะแล้วก็แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยบางคนบอกว่า เอาดูคลิปครอบครัวช่องเขาก็ดูอบอุ่นดีนี่นา บางคนก็บอกเขาว่าลูกจะเกิดโดนแม่คุมกำเนิดซะก่อน บางคนก็บอกเขาว่า คือตอนนางเอกเล่าเรื่องที่ตัวเองปลดหนี้คือเล่าย้อนหลังนะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายปีแล้วไหม สมัยเขาเด็กๆด้วยซ้ำทำไมแม่ถึงจะมาดราม่าตอนนี้ โชว์บัญชีตอนนี้น้องเขาก็มีเงินหลักล้านแล้วแหละ บางคนก็บอกเขาว่า ไม่รู้ว่าแม่คิดดีแล้วหรือเปล่าที่โพสต์แบบนี้มันเหมือนตัดอนาคตลูกทางอ้อมเลย ผลงานก็ดีสวยอนาคตอีกไกลมากๆเลยนะคะ คนนี้
สำหรับโพสต์ต่างๆของคุณแม่ค่ะ ก็ไม่มีใครทราบได้ว่าสรุปแล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณแม่และคนในครอบครัวกันแน่ค่ะ เอาเป็นว่ายังไงคงต้องรอฟังจากปากของดาราสาวเองดีกว่า และถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ